วันนี้เราจะต้องเริ่มต้นยังไงครับในการที่จะทำภารกิจนี้
วันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกแบบกันก่อนนะครับผมแล้วก็แปะ
ครับ
stencil ครับผมแปะลายครับ
อ๋อ ครับเห็นว่ามีมีดโกนด้วยไว้โกนขนบริเวณผิวหนัง
ใช่ครับ ใช่ครับขนจะมีขนอ่อนๆขนเล็กๆที่เรามองไม่เห็นเราก็ต้องโกน
โอเคครับเสร็จแล้วครับผม
ไป
เสร็จแล้วครับ ต่อไปยังไงครับ
เปิดการ์ตูนให้ดู
ไม่อยากให้กลัว
ไม่อยากให้กลัวครูมา2 วัน
เราก็เริ่มนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มนะครับ แล้วยังไงฮะก็ปล่อยไปก่อนหรือยังไง
ใช่ซับอย่าไปถูนะครับซับ ใช่ครับ แต่พี่ก็ตั้งไว้อย่างนี้เราเวลาเราเดินนี่มันจะได้ตรงๆมาอย่างนี้ได้
อ๋อเส้นขวางนี้ใช่ไหมฮะโอเคงั้นเราซับก่อน
ใช่ครับเราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเลอะครับใช่
อ่าฮะ
เนี่ยแบบนี้เพราะว่าพี่เดินลึกเกินไป มันก็เลยจะเข้มแต่ถ้าเราเดินบางมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ครับอันนี้พี่กดเกินไปแต่พี่เขาจะเริ่มรู้สึกเจ็บ
อืม อืม อื ม อืม ครับ
ใช่
<laughs>
ตอนแรกมันต้องไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อกี้
เอา
นะครับ
โอ้ยเคลิ้มเลยอ่ะคุณเปรม
โอ้ ย
ครับ
ตายแล้วเหมือนนวด aromatherapy เลยอ่ะ
หน้าซีดๆนะคะ
เป็นไงบ้างคุณแพท
ก็สนุกดีครับแต่ไม่รู้เขาจะสนุกกับผมหรือเปล่า
ตอนนี้มีแต่ลากวิญญาณผมหลุดไปแล้ว
เจ็บอย่างที่คิดไหมคะ
เจ็บกว่าที่คิดครับ
โอ้โ
มันจะเหมือนแบบ
แต่มัน
ห
นิดๆๆๆอยู่แล้ว